สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกคนนะคะ พบกับช่อง Vanlabai อีกแล้วนะคะ วันนี้แวนจะมาดูไพ่ให้กับราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมเนาะ ทุกไพ่นะคะแวนได้เปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ มันเป็น collective อะเนาะ อ่ะวันนี้แวนจะใช้ไพ่ของ Universal นะคะ แล้วก็ The Wild Unknown แล้วก็จะมีเอ่อ Animal Spirit นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาฟังคำทำนายของเดือนธันวาคมปีนี้กันว่า ชาวราศีเมษเนี่ยจะพบเจอกับสิ่งอะไรมั่งดีกว่านะคะ ใบแรกที่ได้นะคะเป็น The High Priestess ค่ะ The High Priestess นะคะ ใบที่สองเป็น Eight of Cups ใบที่สามเป็นสองดาบจ้ะ ใบที่สี่เป็น Ace of Pentacles ใบที่ห้าเป็น Seven of Cups นะคะเจ็ดถ้วยนะคะ อ่าต่อมาเป็น The Wild Unknown ได้หกเหรียญเอ้ย หกเหรียญ หกเหรียญนะคะ ได้สิบเหรียญการเงินถ้าจะดีเนาะแล้วก็ได้ส่งไม้เท้าจ้ะ ส่วนไพ่ เอ่อ Animal Spirit ได้ Koi Fish Spirit นะคะ There is always enough แล้วก็มี Turtle Spirit นั่นเองนะคะ เรามาลองอ่านไพ่กันเลยดีกว่าค่ะว่าในเดือนหน้าเนี่ยชาวราศีเมษนะคะลัคนาเมษเนี่ยจะเจอกับอะไรมั่งนะคะ ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดตัดสินใจอะไรนะคะ ดูเป็น guideline นำทางในชีวิตเนาะะเรามาเริ่มต้นกันใบแรกกันเลยดีกว่านะคะ ใบแรกของราศีเมษนะได้ The High Priestess นะคะ ช่วงเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะทำให้แบบว่าเราอาจจะรับรู้เรื่องราวบางเรื่องเนี่ยได้ดีเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เราสามารถเชื่อเซนส์ของเราได้ในการตัดสินใจลงมือทำอะไรลงไปนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นกับว่า เรื่องนั้นๆน่ะ เรา อยากจะตัดสินใจยังไง เราอยากให้มันเป็นยังไงเนี่ยให้เชื่อสัญชาตญาณให้เชื่อเซนส์ของเราได้เลยนะคะในเดือนหน้านะคะ เพราะว่าราชินีพระจันทร์เนี่ย จะเป็นลักษณะของคนที่ มีความเฉลียวฉลาด มีความเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรลึกลับนะคะ มีความแบบ มีความแบบ น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นฟีลเหมือนว่า เอ่อถ้าเราแบบรู้สึกว่าเออเรื่องราวแบบเนี้ยเราต้องจัดการยังไงนะ เราต้องแบบ ทำยังไงต่อไปเนี่ย แล้วความคิดแรกของเราในหัวที่แบบให้คำตอบออกมา ให้เราเชื่อตามสัญชาตญาณนั้นได้เลยนะคะ อืม ในเดือนหน้านะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็น Ace of Cup นะคะ ใครที่เกี่ยวกับ เอ่อ รอเรื่อง เรื่องงานเรื่องเงินหรือว่ารอเรื่องสิ่งที่คาดหวังอยู่เนี่ย เอ่อ จะประสบความสำเร็จนะคะ และโดดเด่นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีคนหยิบยื่นนะคะ โอกาสดีๆ เรื่องความรักเนี่ยมาให้ เขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีหรือว่าธาตุเนี่ยอาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะ หรือว่ามีนกรกฎพฤศจิกก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามา เอ่อ ผ่านคนรู้จักผ่านเพื่อนนะคะ ผ่านการติดต่อแล้วก็ผ่านการติด ติดต่อสื่อสารต่างๆ ภายในกลุ่มคนที่แบบเรา เรารู้จักเรา หรือว่าผ่านครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คนคนนี้จะมาหยิบยื่นโอกาสด้านความรักดีๆให้เรานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาในแบบที่แบบว่า มาโดยที่แบบอาจจะทำให้เรารู้สึก รู้สึกดีโดยไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้นะ และเราก็จะอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ เพราะว่าสองดาบมันขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีความลังเลหรือว่ามีความที่ต้องแบบ มีอะไรให้เราต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับงานอาจจะตัดสินใจว่าอยู่ว่า เออ เราอยากจะทำงานอะไรเพิ่มไหม หรือเราอาจจะอยากเปลี่ยนงานไหม อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะพูดถึงเรื่องการสื่อสารก็ได้นะคะ การสื่อสารกับใครบางคน เราอาจจะอยาก เอ่อ ให้คำตอบกับใครสักคนอยู่นะคะ แล้วก็ แต่มันยังแบบหาทางออกไม่ได้ อาจจะแบบยัง ยังคิดไม่ออกว่า เออ เราจะเลือกไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องการงานการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มันจะมีในส่วนของเรื่องของการเงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูว่าการเงินเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้รับการทางการเงินใหม่ๆนะ อาจจะมีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงินมาให้นะคะ หรือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆที่เราจะได้เงินนะคะ เป็นกอบเป็นกำนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของการได้รับโอกาสใหม่ๆจากการงานนะคะ การได้รับโอกาสใหม่ๆเรื่องเงินจาก จาก เอ่อ คนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยอาจจะแบบอาจจะได้รับการ support อะจากคนที่แบบว่าเขาอาจจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะมีโอกาสดีๆด้านการเงินหรือพูดถึงเรื่องโชคลาภเนี่ย Ace of Pentacles เนี่ยก็บ่งบอกถึงเรื่องโชคลาภได้เหมือนกันนะ เอ่อ โชคลาภอาจจะเป็นในส่วนของอาจจะมีเงินที่เราแบบไม่คาดหวังเนี่ยเข้ามานะคะ ทำให้เรากระชุ่มกระชวยนะคะ หรือทำให้เราจับจ่ายใช้สอยคล่องขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งเนี่ยเป็น เอ่อ เจ็ดถ้วยนะจ๊ะ เจ็ดถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ของขวัญหรืออะไรมากมายนะ เพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของสิ้นปีเนาะ เราอาจจะได้ของขวัญอะไรหรือว่าอาจจะต้องแบบ ไปเลือกของถูกใจอะไรต่างๆนานาเพื่อแบบ เอ่อ ซื้อไว้ในช่วงของปีใหม่ก็ได้นะคะ เราอาจจะต้องเป็นคนไปเลือกหรือว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เดือนหน้าเราอาจจะมีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้าหาเราเยอะก็ได้เหมือนกันนะ เป็นมี choice มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ ธาตุเด่นๆเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพฤศจิกอะนะคะ อืม อ่ะ อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเดือนหน้าอาจจะเราอาจจะแบบเนื้อหอม อ่ะ อาจจะมีคนมาให้เราแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาให้เราแบบมาให้เราแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยว่าแบบเออมีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ย เออนะ ก็จะอาจจะมีช้อยให้เลือกเยอะนะคะ เราก็อาจจะแบบเลือกไม่ถูก เออ แต่อีใบเนี้ยก็ออกมาเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะ อาจจะมีคนเข้าหาเราเยอะ ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าเออไม่รู้จะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย จะหันไปทางไหนก็มีแต่คนรัก เออ อยู่ดีก็ร้องเพลง เพลงบ่งบอกอายุนะคะ อ่า ต่อมา พูดถึงเรื่อง The Wild Unknown เนี่ย เอ่อ เรื่องเงินของราศีเมษเดือนหน้าค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ได้หกเหรียญขึ้นมานะคะ หกเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่า เอ่อ คุณจะได้รับการ support นะคะ มันขึ้นมาตรงกับนี่เลยค่ะ ตรงกับ Ace of Cups ด้วยนะคะ ก็จะได้รับการ support นะคะ เช่นเดียวกับ Eight of Pentacles คือจะได้รับการ support นะคะ หรือว่าเป็นเงินที่มาจากการเสน่หาก็ได้ เป็นเงินที่มาจากงานใหม่ๆของเราที่เราแบบเริ่มลงมือทำไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยงอกเงยออกมาเป็นต้นเงินเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็อาจจะแบบได้รับการ support ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ จากแบบคนรอบข้างนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร หรือเราเนี่ยเดือนหน้าเราอาจจะต้องแบบไปช่วยเหลือเรื่องการเงิน กับครอบครัวเราก็ได้ แฟนเราก็ได้ หรือว่าเพื่อนฝูงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีสองกรณีคือ เอ่อ อาจจะมีคนช่วยเหลือ support เรานะคะ หรือเราอาจจะต้องไป support ช่วยเหลือการเงินกับคนรอบข้างเราก็ได้เช่นกันนะคะ ขึ้นมาตอกย้ำอีก เออ สิบเหรียญ เอาเข้าไปนะ ราศีเมษนะคะ การเงินโดดเด่นมากๆนะคะ สิบเหรียญเนี่ย เดือนหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่วงกอบโกยดีกว่า ทำอะไรหยิบจับอะไรนะคะ ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ หรือว่าคิดหวังอยากได้เงินตรงไหนเนี่ย สมหวังไปหมด เออ เอากับเขาสิ อ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นสองไม้เท้าอีกนะคะ ในในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย เรื่องการงานเนี่ยก็จะได้รับการอาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นนะคะ หรือว่าได้รับ เอ่อ ข่าวดีนะคะ จากเรื่องการงานการการงานการพัฒนาเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการงานการเงินนะคะ ได้หมดนะคะ ก็คือจะได้รับข่าวดีนะคะ ในส่วนของการงานเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้เราแบบ เอ่อ ก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สองไม้เนี่ยออกมาบอกว่าถ้าใครมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะ โดยที่แบบว่า เอ่อ เราทั้งคู่เนี่ยจับมือแล้วก็ร่วมมือในการสร้างอนาคตไปด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีแฟนนะ เอ่อ ไพ่ถ้วยก็ออกมาเนี่ยอาจจะมีคนที่แบบเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็คนคนนี้อาจจะ เอ่อ สามารถสร้างอนาคตไปได้ด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยโดยรวมของราศีเมษนะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เอ่อ คุณอาจจะได้มีแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ส่วนปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้เนี่ย เราก็จะมีความคิดที่อาจจะ เหมือนกับว่าความคิดที่แบบว่า เฉียบขาดนะคะ แล้วก็เป็นความคิดที่หลักแหลมเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ หรือถ้ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์มี เอ่อ แต่การต้องเลือกอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถตัดสินใจได้นะ เออ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะนะคะ คือเรียกได้ว่าการเงินโดดเด่น อ่ะ เอ่อ ความปัญหาเนี่ย ไพ่ปัญหาออกแค่ใบเดียว แต่เป็นปัญหาที่ตัวเราเองนะ ไม่ได้เป็นปัญหาที่คนอื่นนะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะ เหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางอย่างน่ะ มัน เราอาจจะ แก้ไขไม่ได้ในทันทีอ่ะ อาจจะต้องคิดวิเคราะห์ตัดสินใจก่อน แต่สุดท้ายเนี่ย เซนส์เราจะมาบอกเองค่ะ ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหานั้นๆยังไงนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยรวมเนี่ย การเงินนะคะ จะ จะโดดเด่นนะคะ เงินคาดหวังอะไรก็จะได้ตามที่อย่างนั้น ตาม ตามที่อย่างนั้น ไม่ใช่ คือคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะว่าสิบเหรียญออกมานะคะ ค่อนข้างจะอู้ฟู่อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่า โอเค ยินดีกับราศีเมษด้วยนะจ๊ะ เดือนหน้าก็แทบไม่มีปัญหาอะไรนะ มีแต่แบบว่าเล็กๆน้อยๆให้เราต้องคิดแก้ไขนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็จะแบบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อ่า ต่อมาเรามาดูไพ่ของ เอ่อ Animal Spirit นะคะ ว่าอยากแนะนำอะไรเนาะ Animal Spirit เอ่อออกมาบอกว่า there is always enough นะคะก็หมายถึงว่าสิ่งที่เราเอ่อประสบพบเจอเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้สึกว่าพึงพอใจอยู่แล้ว เราไม่ได้แบบว่าคาดหวังกับอะไรมากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอ่อเราก็ทำทำในสิ่งที่เรามีและพอใจในสิ่งที่เรามี ดีกว่านะคะ เราจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเต่าเนี่ย พลังงานเต่าเนี่ยก็ออกมาบอกว่า slow and steady win the race นะคะ ก็หมายถึงว่าช้าแต่มั่นคงเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยชนะกับทุกๆอย่างนะคะ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่า ทำอะไรคิดตัดสินใจรวดเร็วอะไรนะคะ แต่ว่าเราแค่ตั้งใจทำเราแค่เอ่อ concentrate กับกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นไปตาม step นะคะ แล้วก็ ค่อยๆลงมือทำค่อยๆดูการเจริญเติบโตของมันเนี่ย ทุกๆอย่างก็จะประสบผลสำเร็จไปอย่างใจที่เราคิดเหมือนได้เช่นกันนะ เออโอเคนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะของเราเออของเรา <laughs> คือชาวราศีเมษนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะประสบผลสำเร็จดีเนาะเออก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ วันนี้ก็ขออ่านไพ่ของเราชาวราศีเมษแต่เพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Vanlabai ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ หรือว่าใครมีข้อติชม ใครที่อ๋ออยากให้แวนอ่านไพ่ แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คือก็สามารถแจ้งได้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นในรูปแบบของ เอ่อความสุภาพเนาะ เออ เราจะแบบไม่มาบูลลี่กันนะ ว่าเออทำไมยายคนนี้อ่านไพ่อะไรอย่างงี้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ แต่ละคนก็จะมีสไตล์การอ่านไพ่ที่ไม่เหมือนกันนะนะคะ ยังไงก็ฝากช่อง Vanlabai ด้วยละกันนะคะ ยังไงชาวราศีเมษเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย